ทุกคนไปทุเรียนบุฟเฟ่แต่เช้าตื่นตีห้ายี่สิบทุกคนเดี๋ยวไม่ทันทุกคนคิวยาวมากเมื่อวานไปถึงก่อนแปดโมงได้คิวห้าโมงเย็นกว่าจะได้กินห้าโมงเย็นก็เลยไม่ไปแต่บังเอิญไปเจอข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกเลยแถวแถวแถวที่มีบุฟเฟ่ทุเรียนทุกคนคุ้มมากข้าวมันไก่รสมากข้าวมันไก่เฮียบอยทุกคน นะฮะข้าวมันไก่เฮียบอยอร่อยมากน้ำจิ้มเขาแบบทำอย่างมีคุณภาพใส่พริกขี้หนูสวนเข้าไปในกะเพราเมนูอื่นๆด้วยนะ อ่ะเมนูกะเพราเป็ดเมนูกะเพรากุ้งอะไรเงี้ยเขาจะใช้แบบสูตรโอ้อร่อยหมูกรอบก็แน่นแล้วก็ไม่เหนียวหมูกรอบกะเพราหมูกรอบกระเฉดทุกคนโอ้โหเราไม่ได้กินกะเพราหมูกรอบมาเฉดกีกระเฉดมานานมาก แล้วก็ไปเจอร้านอะไรนะโอ้ตรงนั้นมีคาเฟ่น่ารักติดกันเลยเนาะน่าไปมากเลยนะจะว่าไปแล้วเนาะเอาเป็นว่าใครอยากกินเมนูทุกเมนูของร้านนี้ที่อร่อยที่สุดจริงๆนะทุกคนคุณภาพมากน้ำซุปอะฮะน้ำซุปเขาใช้มะนาวดองด้วยนะฟักมะนาวดองรสมากโอ้ยไม่ต้องพูดถึงเลยเครื่องทุกสิ่งอย่าง perfect ที่สุดตั้งแต่กินมา เมื่อเช้าไปถึงประมาณเจ็ดโมงสี่สิบหลงทางไปไม่ถูกบ้างเลยมันหยุดเพราะว่าในส่วนแต่จริงๆเราจะบอกให้นะเมื่อวานเนี่ยพอเราได้บัตรคิวแล้วเราก็แอบไปขอเหมือนกับจะขอรีวิวเขาอะ แล้วก็พนักงานคล้ายๆกับฝ่ายการเนี่ยหาเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเขาบอกว่า เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มาถ่ายรีวิวกันไม่เห็นต้องบอกคือประมาณว่าเออไม่อยากจะให้รีวิวถ้าจะรีวิวก็รีวิวไม่ต้องมาบอกอะไรประมาณนี้ไม่อยากจะยุ่งจะอะไรถ่ายก็ถ่ายไปอย่างเงี้ยกูก็จะได้รู้ไงว่ามึงให้ไม่ให้ไง มันก็เลยบอกว่าให้ทิ้งเบอร์เอาไว้แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะโทรกลับเอออย่างเงี้ยกูไม่คือกูมีปัญญาฮะมีปัญญาไปรีวิวเองได้แต่กูอยาก จะให้รู้ไงว่ามันดีจริงไม่ดีจริงแต่บังเอิญวันเนี้ยที่กูไปอ่ะ เพราะว่ากูก็ ถือว่าไม่ได้ไปรีวิวให้มึงไง กูก็ไปปกติไง เหมือนคนทั่วไปอ่ะเข้าใจไหมถ้ากูไปรีวิวกูก็ต้องมึงต้องตกลงให้กูรีวิวแต่แรก ถูกไหมครับอันนี้คือคุณภาพฮะ อ่าเป็นช่องคุณภาพไม่ใช่เป็นช่องไก่กาอยู่ๆใครๆก็ไปถ่ายใครๆก็ไปลงให้มึงเออจะได้รู้ไง ว่า เออ ของมึงอ่ะทุเรียนบุฟเฟ่ต์ดีไม่ดีให้ไม่ให้รีวิวไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆแหมเห็นแก่ตัวว่าใครมาก็ถ่ายไปสิไม่ต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยถึงบอกว่าแต่ที่เรายอมไป เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราถือว่าเราไม่ได้ไปรีวิวไงทุกคน อ่าเราถือว่าไม่ได้ไปรีวิวราคาถูกมาก คุ้มมากอะเอาง่ายๆกินชั่วโมงหนึ่งก็คือร้อยเก้าเก้ามีที่ไหนถูกปะไว้หมาหมาหมา นี่ เห็นไหม โอ้ยนางจะเล่นน้ำอาบน้ำแต่เช้าปะ ทุกคน อย่างเวลาเราไปรีวิวเมื่อวานไปเจอเฮียบอยข้าวมันไก่อร่อยมากทุกคนแม้แต่น้ำทรงน้ำซุปนะฮะกระดูกซี่โครงอ่อนมะระอร่อยมากเก๋ากงเก๋ากี้เห็ดหอมอร่อยจริงทุกคนคุณคุณภาพก็เพราะว่าอะไรเราได้คิวห้าโมงเย็น แต่เราไปตั้งแต่ก่อนแปดโมงเราจะไปรอเราก็เลยแบบอ่ะหาร้านอื่นรีวิวแล้วกันเราก็ต้องโทรไปคุยเห็นไหมการคุยแล้วร้านเขาดีมากเฮียบอยเฮียเจี๊ยบข้าวมันไก่นะฮะข้าวมันไก่เฮียเจี๊ยบทุกคนสาขาเนี่ยฮะต่อที่ว่าเนี่ยนะฮะอร่อยมากคุณภาพเวอร์เห็นไหมโชคดีไหมล่ะโชคดีแต่ถ้าเกิดอย่างร้านเอ่อบุฟเฟ่ทุเรียนเนี่ย นะครับเราคุยเข้าไปคุยตามขั้นตอนถูกไหมจะมาบอกว่าช่องอื่นเขาก็มาเขาก็ถ่ายกันอีห่าไม่เหมือนกันจ้ามึงอย่านึกว่าคนทั้งโลกเนี่ยอยู่ๆเขาจะไปถ่ายรีวิวให้มึงอยู่ๆเขาไม่ได้หน้าที่จ้ะ เขาต้องคุยกันก่อนตกลงเงื่อนไขกันเบื้องหลังแต่ก็ไม่มาพูดกัน ว่าเป็นยังไงยังไงยังไงแต่ว่าจะให้โลกรู้ว่าของมึงอ่ะดีจริงไม่ดีจริงถูกไหมกูควรจะไปรีวิวเพราะช่องกูมีคุณภาพห่ามศักดิ์ศรีมีไม่ใช่อยู่ๆทะเลอะทะล่าไปเข้าแถวยาวเฟื้อยต้องมานั่งรีวิวให้มึงอีกเลยดูสินกทุกคน นกออกมาเพียบเลยเห็นไหม อันนี้คือนกปากห่างจ้ะทุกคนอย่าเห็นไหม สิ นกปากห่างถึงบอกว่าร้านไหนดีที่ไหนดีจริงเราถึงจะได้ไปไปเหยียบฮะ นะครับ แล้วก็จังหวะที่ระหว่างรอกินข้าวมันไก่ใช่ไหม เราก็นัดที่ร้านเอาไว้อาจจะขอไปรีวิวประมาณนี้เวลานี้ก็ไปนั่งร้านน้ำข้างๆค่ะนั่งส่งงานนั่งโพสต์งานก่อนล่วงหน้านะครับเพื่อจะได้โพสต์ให้โลกรู้ว่าเรากำลังจะกินข้าวมันไก่นะอะไรประมาณนี้กลับกลายเป็นว่าไอ้ห่ามีเจ้าของร้านน้ำอ่ะหมายถึงร้านน้ำขวดเนาะที่มันขายเป็นขวดขวดแพ็คๆอ่ะ นะเจ้าของมันก็โทรไปหาลูกน้องที่อยู่ในร้านลูกน้องมันเอาเก้าอี้มาให้นั่งเลยนะใจดีมากเป็นคนต่างชาตินะเออแต่เจ้าของมันคงดูจากวงจรปิดนะเหี้ยมากพอเห็นเราไปนั่งไงก็จะแบบเข้ามาทำไมตรงนั้นมีที่ใส่กับเออใส่เงินอะไรไม่อยากให้มีปัญหาเอาไอสัตว์มามองกูว่ากูจะเข้าไปหยิบเงินมันอีกเวรมากร้านน้ำติดกันเลยฮะ นะครับแถวแถว ร้านข้าวมันไก่เฮียเจี๊ยบอ่ะเหี้ยมากขายแพ็คละยี่สิบยี่สิบบาทเองนะน้ำอ่ะรู้ไหมเอาน้ำประปาน้ำคลองที่ไหนมากรอกขวดขายก็ไม่รู้โมโหมากเมื่อวาน มีฮะร้านแบบเนี้ยบางทีลูกน้องไม่เกี่ยวหรอกแต่เจ้าของอะเหี้ยเนี่ยที่ว่านะ